สวัสดีค่ะ กลับมาเจอกับอิงอีกครั้งนะคะ ที่นี่ Better Story Podcast นะคะ เราไม่ได้เจอกันนานเลยนะคะ ในช่วงของ NowShowing นะคะ เพราะว่าโรงหนังปิดใช่ไหมคะ แล้วก็ไม่ได้มีหนังใหม่ๆนะคะ ที่น่าสนใจเลยนะคะ แต่ว่าวันนี้นะคะ อิงก็จากประสบการณ์การนอน <laughs> ดู streaming อยู่บ้านนะคะ ก็ทำให้อิงเนี่ยมีนะคะรายการดีๆ ที่จะมาแนะนำให้ทุกคนนะคะ ได้ไปดูตามกันนะคะกับ topic ของ NowShowing ในวันนี้นะคะ ที่ชื่อว่า Five Recommend Feeling Good ที วี Show นะคะ หรือว่า ห้า รายการทีวีแนะนำนะคะ ที่จะทำให้คุณเนี่ยรู้สึกดีนั่นเองค่ะ ไปดูกันที่รายการแรกนะคะ อยู่ใน streaming ชื่อดังนะคะ NetFlix นั่นเองนะคะ กับรายการนี้ที่มีชื่อว่า The Big Flower Fight ค่ะ คือมันเป็นรายการแข่งขันการจัดดอกไม้นะคะ แต่ว่ามันการจัดแบบจัดให้มันเป็นพุ่มใหญ่ๆ เหมือนจัดเทศกาลดอกไม้อะไรแบบนี้ค่ะ แบบเป็นการจัดให้มันเป็นรูปสัตว์ต่างๆ แต่ว่ามันเป็นแบบขนาดใหญ่มากเหมือนจัดนิทรรศการดอกไม้นะคะ ซึ่งก็ในรายการ The Big Flower Fight นะคะ ก็จะมีโจทย์ต่างๆกันไปในทุกสัปดาห์เนาะ ซึ่งทางอิงเองเนี่ยนะคะ ไม่มีความรู้ทางด้านต้นไม้ดอกไม้เลยนะคะ แล้วตัวเองเนี่ยก็ปลูกอะไรก็ไม่ค่อยรอดเท่าไหร่นะคะ แต่ว่าคือตอนแรกเนี่ยไม่แน่ใจเลยนะคะ ว่าจะดูรายการนี้รู้เรื่องหรือเปล่าจะดูแล้วเราเนี่ยจะเข้าใจเงื่อนไขการตัดสินหรือเปล่านะคะ หรือว่าชื่อดอกไม้ชื่อต้นไม้อะไรเนี่ยอิงก็ไม่รู้จักนะคะ แต่ว่าปรากฏว่ารูปแบบของรายการเนี่ยก็คือทำมาให้เข้าใจง่ายนะคะ แล้วก็มีขอบเขตของการตัดสินด้วยศิลปะ แล้วก็มีความสวยงามเข้ามาเกี่ยวข้องนะคะ ก็ตรงนี้เนี่ยทำให้อิงรู้สึกว่าก็ออกเข้าถึงได้มากขึ้นนะคะ แล้วก็มีรายละเอียดที่ต้องคำนึงถึงอย่างเช่นเรื่องของการให้น้ำให้ดินนะคะ ให้องค์ประกอบต่างๆของต้นไม้ ที่จะทำให้การปลูกต้นไม้หรือว่าดอกไม้สวยงามเนี่ยให้มันอยู่เข้าที่เข้าทางอ่ะ แล้วก็ให้มันอยู่คงทนได้ในระยะเวลายาวนานด้วยนะคะ ซึ่งอีกอย่างหนึ่งที่อิงชอบเลยนะคะ ก็คือชื่อของการมอบรางวัลให้กับผู้แข่งขันที่ทำผลงานยอดเยี่ยมในแต่ละสัปดาห์ เขาจะเรียกทีมนั้นว่า Best and Bloom นะคะ ก็คือหมายถึงว่าแบบดีที่สุดแล้วก็แบบเบิกบานเบ่งบานที่สุดอะไรอย่างเงี้ยนะคะ ชื่อน่ารักมากนะคะ แล้วก็ผลงานของทีม Best and Bloom ที่ชนะในแต่ละสัปดาห์เนี่ย จะได้ไปแสดงโชว์ตามที่ต่างๆ ก็แล้วแต่โจทย์ของแต่ละสัปดาห์ด้วยนะคะ ซึ่งตรงนี้นะอิงรู้สึกว่ามันเป็นเอ่อเขาเรียกว่าในฐานะของคนที่ได้แสดงผลงานศิลปะใช่ไหมคะ สิ่งที่เหนือกว่าการได้รางวัลเนี่ยก็คือการได้นำเสนอผลงานศิลปะออกสู่สายตาผู้ชมนั่นเองค่ะ ใครสนใจนะคะ ก็ลองไปหาดูได้ใน NetFlix นะคะ กับรายการนี้ที่ชื่อว่า The Big Flower Fight ค่ะ รายการต่อไปนะคะจะต้องถูกใจนะคะผู้ที่ชอบขนมหวานแน่นอนค่ะ รายการนี้นะคะอยู่ใน NetFlix เช่นเดิมนะคะ เป็นรายการแข่งขันทำขนมค่ะจากออสเตรเลียที่ชื่อว่า Zumbo's Just Dessert ค่ะคือรายการนี้นะคะก็มีรูปแบบคล้ายๆกับรายการแข่งทำอาหารทั่วไปอะค่ะ แต่ว่าเปลี่ยนโจทย์เป็นแข่งทำขนมในรูปแบบต่างๆไปเรื่อยๆนะคะะก็จะเปลี่ยนไปในแต่ละสัปดาห์เนาะ ซึ่งเจ้าของรายการเนี่ยก็คือซุมโบนะคะ เขาเป็นเชฟขนมหวานชื่อดังจากออสเตรเลียนะคะ ซึ่งรูปแบบรายการเนี่ยก็จะมีการคัดผู้เข้ารอบเนาะ แล้วก็คัดผู้ตกรอบเนี่ยตามผลงานในแต่ละสัปดาห์นะคะ ผู้ที่ทำผลงานได้แย่ที่สุดสองคนเนี่ยจำเป็นที่จะต้องเข้าสู่การแข่งขันที่เรียกว่า Zumbo Test นะคะ ก็คือการที่จะให้โจทย์การทำขนมตามสูตรต่างๆที่เป็นสูตรเฉพาะของซุมโบนะคะ ซึ่งก็บอกเลยว่าทุกสัปดาห์เนี่ยคนที่ทำผลงานแย่ที่สุดสองคนที่ต้องมาแข่งกันเนี่ยไม่มีอันไหนง่ายเลยนะคะ ซึ่งการทำขนมตามสูตรของซุมโบใน Zumbo Test เนี่ยนะคะก็ ต้องอาศัยการวางแผนแล้วก็อาศัยกำลังใจมากๆนะคะเพื่อให้ผ่านไปได้นะคะ แล้วก็ผู้ที่จะมาลองชิมนะคะ หรือว่ามาดูว่าผลงานเป็นยังไงเนี่ยนะคะแล้วก็มาตัดสินก็คือซุมโบเองด้วยนะคะ คือรายการแข่งทำขนมเนี่ยมันดูเหมือนจะเครียดเนาะแต่ว่าการที่เราได้ดูการค่อยๆสร้างค่อยๆประดิษฐ์ขนมขึ้นมาจนสำเร็จเนี่ยนะคะจนทำให้เราได้เห็นขนมหวานสวยๆที่จัดเรียงมาโอ้ยสวยงามมากมายเนี่ยมันเป็นรายการที่บำบัดจิตใจของเราอย่างดีมากเลยนะคะเพราะว่าความสวยแล้วก็สีสันของขนมแต่ละชิ้นเนี่ยเองรู้สึกว่ามันส่งผลต่อสภาพจิตใจของพวกเราเป็นอย่างมากนะคะที่สำคัญก็คือดูไปหิวไปนะคะรับรองว่าอยากของหวานขึ้นแน่นอนค่ะแล้วพอเราได้กินของหวานใช่ไหมคะเราก็จะ feeling good นะคะรู้สึกดีขึ้นนั่นเองค่ะใครสนใจนะคะก็ไปหาดูได้ใน NetFlix กับรายการนี้นะคะ Zumbo's Just Dessert ค่ะ รายการต่อไปนะคะ รายการนี้ไม่ใช่เกมโชว์หรือว่าไม่ใช่รายการแข่งขันนะคะ แต่ว่าลักษณะเนี่ยจะเหมือนรายการสอนทำอาหารนะคะรายการนี้มีชื่อว่า Nadia Bakes นะคะ เป็นรายการสอนทำอาหารที่มีการชวนพูดคุย แล้วก็บอกสูตรอาหารต่างๆนะคะรายการ Nadia Bakes นะคะ ถ้าจะให้แปลชื่อไทย อิงก็จะตั้งชื่อว่าสูตรขนมลับของ Nadia แบบนี้นะคะ โดยที่ผู้หญิงนะคะที่ชื่อว่า Nadia เนี่ยเป็นหญิงสาวผู้ที่รักการทำขนมค่ะเขาก็จะมาแนะนำนะคะ แล้วก็จะมาบอกสูตรการทำขนมในแบบของเธอเองนะคะ โดยที่จะมีเมนูขนมแบบต่างๆที่สร้างสรรค์ขึ้นมาใช้การผสมผสานจากหลายรสชาติที่เลือกมาแล้วนะคะ ว่าเข้ากันได้ดีนะคะ นาดิยาก็จะมาอบขนมโชว์นะคะ แล้วก็จะมากินโชว์ด้วยนะคะ ชวนให้หิวนะคะ แล้วก็ทำให้เราอยากกินตามแน่นอนค่ะที่สำคัญนะคะ เสียงนะคะของนาดิยาในระหว่างที่อธิบายขั้นตอนการทำขนมเนี่ยมีความสดใสแล้วก็ก็มี energy นะคะ มีพลังงานสูบฉีดดีมากนะคะ ช่วยเพิ่มพลังบวกให้กับผู้ชมได้เป็นอย่างดีนะคะ ส่วนใครนะคะที่ชื่นชอบฝั่งการทำอาหารคาวเนาะที่ไม่ใช่ทำขนมนะคะ ก็ นาดิยาก็มีอีกรายการหนึ่งนะคะที่ชื่อว่า Nadia's Time to Eat ค่ะเป็นการทำขนมคล้ายๆ Nadia's Bake เหมือนกันค่ะแต่ว่าเปลี่ยนจากขนมเนี่ยเป็นอาหารแทนนะคะใครสนใจก็ไปหาชมได้ทั้งสองรายการนะคะทั้ง Nadia's Time to Eat แล้วก็ Nadia's Bake ใน NetFlix ค่ะ รายการต่อไปนะคะอันนี้เปลี่ยน streaming กันมาบ้างนะคะจะอยู่ใน Disney Plus นะคะเพราะว่าชื่อรายการก็บอกอยู่แล้วนะคะว่า Disney's Fairy Tales Wedding ค่ะรายการนี้นะคะเป็นรายการที่เหมาะที่จะอยู่ใน Disney Plus ที่สุดแล้วนะคะเพราะว่ารายการนี้เนี่ยจะมาเล่าเรื่องราวของคู่รักนะคะหลากหลายคู่ที่จะเลือกฉลองงานแต่งงานของตัวเองนะคะด้วยธีมต่างๆจากแอนิเมชันหลายๆเรื่องของดิสนีย์นะคะไม่ว่าจะเป็นธีมรถฟักทองจาก Cinderella ใช่ไหมคะธีมเอ่อ Mad Hatter Party นะคะปาร์ตี้น้ำชาของ Alice in Wonderland นะคะหรือเป็นธีมเมืองแพนดอร่าจากอวตารเป็นต้นนะคะซึ่งในรายการนี้นะคะก็จะเล่าเรื่องราวของแต่ละคู่เนี่ยสั้นๆนะคะว่าเขาแต่ละคู่นะคะเขาเจอกันได้ยังไงนะคะก็มีขั้นตอนในการวางแผนธีมงานนะคะที่เป็นงานแต่งงานในแบบฉบับของ Disney's Fairy Tales Wedding ยังไงบ้างนะคะแล้วก็จะมีการพาไปดูบรรยากาศของวันที่จัดงานแต่งจริงๆนะคะในธีมเทพนิยายจากดิสนีย์ที่มีการตกแต่งไว้สวยงามแล้วก็ให้ความรู้สึก enchanted นะคะเหมือนต้องมนต์นะคะ Disney's Magical ที่แท้จริงนะคะใครที่สนใจนะคะหรือว่ามีไอเดียเนาะอยากจะแต่งงานในแบบธีมดิสนีย์นะคะรายการนี้นะคะจะเป็นรายการที่นำพาไปดูแทบจะครบทุกธีม Fairy Tales ของดิสนีย์เลยนะคะใครที่อยากจะจัดงานแต่งงานแนว Disney Fairy Tale แบบนี้นะคะต้องไปดูรายการนี้เลยค่ะกับ Disney's Fairy Tales Wedding อยู่ใน Disney Plus ค่ะ แล้วก็รายการสุดท้ายของเราในวันนี้นะคะจริงๆแล้วนะคะสามารถหาดูได้ใน streaming Disney Plus นะคะหรือจริงๆแล้วเนี่ยอาจจะสามารถหาดูได้จากช่อง National Geographic ก็ได้นะคะเพราะว่ารายการนี้เนี่ยชื่อว่า Nat Geo Growing Up Animals ค่ะเป็นรายการจาก National Geographic นะคะเป็นสารคดีชื่อดังที่เกี่ยวข้องกับสัตว์เนาะที่ทุกคนก็จะรู้จักกันซึ่งสำหรับอิงเนี่ยอิงเจอรายการนี้ใน streaming ของ Disney Plus นะคะรายการนี้เป็นสารคดีพาชมชีวิตสัตว์ป่าตามปกตินี่แหละค่ะแต่ว่าความน่ารักของรายการนี้นะคะก็คือจะพาไปตามติดชีวิตของสัตว์ประเภทต่างๆตั้งแต่ที่คุณแม่เริ่มตั้งท้องค่ะก็จะเล่านะคะว่าคุณแม่หมีคุณแม่เสือนะคะตั้งท้องแล้วก็มีสิ่งมีชีวิตตัวเล็กๆอยู่ในท้องเนี่ยแล้วระหว่างที่ต้องอุ้มท้องเนี่ยใช้ชีวิตยังไงบ้างนะคะจนกระทั่งคลอดนะคะเบบีของสัตว์ต่างๆออกมานะคะก็ตอนที่เป็นตัวเล็กๆเนี่ยมันน่ารักมากเลยนะคะแล้วก็จะมีการอธิบายถึงการค่อยๆที่จะเลี้ยงนะคะเบบีน้อยนะให้เจริญเติบโตขึ้นไปนะคะความฟีลกู๊ดของรายการนี้เลยนะคะก็คือความน่ารักของสัตว์ต่างๆในรูปแบบเบบีอะค่ะก็อย่างที่เรารู้กันดีนะคะว่าอะไรก็ตามที่มันเป็นตอนเด็กๆนะคะจิ๋วๆมินิมินิเนี่ยมันก็จะน่ารักปุกปิกไปหมดเลยนะคะก็ใครที่สนใจชื่นชอบเรื่องราวเกี่ยวกับสัตว์นะคะแล้วก็อยากติดตามความน่ารักของสัตว์ที่เป็นเบบี ในประเภทต่างๆนะคะ ก็สามารถไปติดตามรายการนี้ได้นะคะ Nat Geo Growing Up Animals นะคะ รายการจาก National Geographic ค่ะ หาดูได้จาก Disney Plus นั่นเองค่ะ และนี่ก็เป็น ห้า รายการทีวีโชว์ Feel Good นะคะ ที่อิงนำมาแนะนำกันในวันนี้นะคะ จริงๆแล้วเนี่ยยังมีอีกหลายรายการเลยที่น่าสนใจนะคะ แล้วก็มีทั้งรายการที่ให้ความรู้นะคะ หรือว่าช่วยบำบัดอารมณ์และจิตใจได้เป็นอย่างดี ถ้าหากว่าใครนะคะที่เริ่มเบื่อการดูหนัง หรือว่าดูซีรีส์เนาะก็แวะมาพักสมองนะคะ ดูรายการแบบนี้คั่นอารมณ์บ้างก็ดีนะคะ ถือเป็นการใช้ทรัพยากรให้คุ้มค่านะคะ ไหนๆเราก็จ่ายรายเดือนกันไปแล้วใช่ไหมคะ ก็ต้องดูมันให้หมดช่อง streaming ไปเลยนะคะ ถึงจะคุ้มนะคะ ก็นี่ก็เป็น ห้า รายการ ที วีโชว์นะคะ five Recommend Feeling Good ที วี Show ที่วันนี้อิงนำมาแนะนำกันนะคะ หวังว่าทุกคนนะคะจะชอบแล้วก็ไปดูตามกันนะคะ ใครที่เคยดูแล้วหรือว่าไปดูตามกันมาแล้วนะคะ แล้วก็อยากจะมาคุยกับอิงนะคะ ว่าแต่ละรายการเนี่ยดียังไงสนุกยังไงนะคะ ก็เข้ามาพูดคุยกับอิงได้เลยนะคะ ทุกช่องทางไม่ว่าจะเป็น Facebook หรือว่า Twitter ของ Better Story Podcast นะคะ หวังว่า NowShowing ที่หายไปนานนะคะ วันนี้ที่อิงกลับมาจะทำให้ทุกคนเนี่ยแฮปปี้นะคะ แล้วก็หวังว่า พอดแคสต์นี้จะมีประโยชน์กับคุณนะคะ ติดตามทุกช่องทางโซเชียลมีเดียของอิงได้นะคะ ที่ Facebook Twitter แล้วก็ YouTube นะคะ ของ Better Story Podcast มีอะไรดีๆที่อยากจะมาแนะนำให้อิงนำมาพูดคุยกันใน พอดแคสต์นะคะ ก็เข้ามาพูดคุยคอมเมนต์ส่งข้อความส่ง message กันมาได้นะคะก่อนจากกันไปในวันนี้นะคะ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม Better Story Podcast นะคะ เอาไว้เจอกับอิงได้ใหม่ในโอกาสหน้าค่ะ สำหรับวันนี้ไปก่อนแล้วนะคะ บ๊ายบายค่ะ